รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้จะสดสวยป้าปุ๋ยขอให้ช่วยกัน มีข้าวของใช้คุ้มค่าไม่สิ้นเปลือง มีน่ารักต้นไม้ปลูกไว้ทั้งเต็มเมือง เพื่อเป็นร่มเงาให้เราได้พักพิงต้องอย่างฉันการละแม่ประหยัดน้ำเป็นประจำ ไม่เปิดน้ำทิ้งขว้างไปให้เสียฟรี เลิกทิ้งนะเปลืองไฟ เปิดไฟทิ้งอย่างนี้ไก่จังวันสักทีให้ช่วยช่วยกัน มหัศจรรย์เจ็ดตัวโน้ตมาเถอะมาหาโดเรมี ที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ทุกคืนวันรวมพลัง four Angies ไม่มียอมแพ้ ต่อให้ยากแค่ไหนเราจะต้องร่วมมือกัน เพื่อให้โลกนี้ยังฝันใฝ่แองจี้จ้าจ้าดีดา
วันนี้เสนอตอน มนต์วิเศษของแม่มดติ๊งโหน่งตอนจบ
ความเดิมจากตอนที่แล้ว ผู้คนในเมืองแองเจิลทาวน์ต่างพากันนำใบไม้ไปแลกน้ำมันฟรี ที่ปั๊มของแม่มดติ๊งโหน่งเป็นจำนวนมาก แถมยังมีรถบรรทุกลึกลับที่มาเที่ยวเก็บใบไม้นั่นอีก วิกฤตการณ์ใบไม้หมดเมือง เริ่มจะแย่ลงเรื่อยๆซะแล้ว เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ต้องมาติดตามชมกันแล้วล่ะค่ะ
ไม่มีใบไม้เหลืออยู่เลยอ่ะ
งั้นก็ถึงเวลาที่เราต้องไปขอโน้ตพิเศษจากคุณอาติ๊งโหน่งแล้วล่ะสิ
พวกเรารีบไปที่ปั๊มกันเถอะ
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว ใบไม้เกลี้ยงไม่เหลือเลย แบบนี้ฉันก็เสกน้ำมันไม่ได้นะสิ ใบไม้เกลี้ยง ลูกค้าก็เกลี้ยง ตายแน่เลยคราวนี้
โอ้ยเป็นอะไรอ่ะ เออคุณอาติ๊งโหน่งใจเย็นๆก่อนนะคะ ร้อนมากเลย ดูสิ
ฉันเสกน้ำมันให้ใครไม่ได้อีกแล้วทำความดีก็ไม่ได้ แบบนี้ฉันก็ไปเมืองเวทมนต์ไม่ได้กันพอดีนะสิ
เอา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 เสียใจขนาดหนัก
เออเออยังไงมันต้องมีวิธีทำความดีอื่นอีกแน่ๆเชื่อหนูเถอะค่ะ
วิธีอื่น วิธีอื่นเหรออ่ะ
ค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
โอ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> วิธีนี้มันอาจจะได้ผล ไม่มีใบไม้ แต่มีกิ่งไม้ ใช่แล้ว ต้องลอง ต้องลอง กิ่งไม้ใช่แทนใบไม้ <laughs> ฉันต้องทำให้สำเร็จ มันต้องมีทางสิ ลาลา กิ่งไม้เล็ก กิ่งไม้น้อย ใส่ลงไปแล้วก็ขันคันคันซุปเปอร์แคลซุปเปอร์แคเลสปิกุลูโมลาสกนาลาบชิโนลา ในที่สุดฉันก็ใช้กิ่งไม้เสกน้ำมันได้แล้ว สำเร็จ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 
สวัสดีทุกคน ฉันมีเรื่องจะมาเตือนอีกแล้ว
โอ้ยทำไมคราวนี้มาช้าจังเลยอะคุณมนุษย์หิมะ
ตอนนี้ที่เมืองแองเจิลทาวน์มีเรื่องวุ่นวายกันใหญ่แล้วนะคะ
โอ้ยฉันรู้แล้ว ตอนนี้น่ะเหล่าต้นไม้กำลังถูกทำร้าย ซึ่งนั่นส่งผลให้เทพกาย่าโกรธมากขึ้น และด้วยเหตุนี้จะทำให้มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
จะเกิดอะไรเหรอคะ
แล้วพวกเธอก็จะรู้เอง
ข่าวด่วนข่าวด่วนที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นการแจ้งข่าวภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเมืองแองเจิลทาวน์ของเรา พายุอุรังอุตังที่มีชื่อเหมือนลิง ซึ่งมีอานุภาพการทำลายล้างสูงมาก คาดว่าจะขึ้นฝั่งภายในสองวัน ขอให้ชาวเมืองทุกท่าน เตรียมตัวสำหรับการอพยพโดยด่วน โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง เตรียมตัวอพยพโดยด่วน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 
โอ้ยคนจะอพยพเลยมาเติมน้ำมันกันใหญ่เลย
ดูท่าทางคุณอาติ้งโหน่งจะค้นพบวิธีใหม่ในการเสกน้ำมันแล้วจริง ๆ ด้วย
อ๋อ ใช้กิ่งไม้แทนใบไม้เหรอ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลย น้ำมันเต็มถังนะคะอ่ะอ่ะอ่ะมีกิ่งไม้มาด้วยหรือเปล่าโอ้โห ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
อะไรกันเนี่ย
อ้าว เด็กๆมากันแล้วเหรอจ๊ะ
เออคุณอาติ้งโหน่งใช้กิ่งไม้แทนใบไม้เหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะ ฉันลองเสกน้ำมันโดยใช้กิ่งไม้ มันก็ได้ผลเหมือนกันเลย ทีนี้ฉันก็จะมีน้ำมันแจกให้ทุกๆ คนได้แล้วนะจ๊ะ
แต่ว่า
คุณครับ เติมน้ำมันด้วยครับ
อ้าวเด็กๆ ไปทำงานกันได้แล้วอ่ะคุณรอเดี๋ยวนะคะ
ถ้าเก็บกิ่งไม้ได้หมดเมืองเนี่ยมีหวังรวยแน่ๆ
กิ่งไม้ไม่มีให้เก็บแล้วล่ะครับพี่ใหญ่
นี่เราเก็บกันหมดเกลี้ยงเลยเหรอเนี่ยหน่อยแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เอ๊ะเฮ้ยไอ้รถคันนั้นนี่นาพี่ใหญ่
แวบอันตรมาแล้ว Men in Black ออกปฏิบัติการ
มาเลยมาเลย
เรามาเพื่อตัดต้นไม้ตัดต้นไม้คืองานของเรา
เฮ้ย
โค่นให้หมด
เราน่าจะมีเลยบ้านนะเนี่ย เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยตัดต้นไม้แบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยแล้วฉันจะไปห้ามอะไรได้เล่าพวกนั้นท่าทางธรรมดาซะที่ไหนอะว่าแต่พวกเธอกล้าเปล่า
ทำยังไงดีอะทำยังไงดี
ต้องหาคนช่วยแล้วล่ะเฮ้ยกัปตัน เจมาช่วยด้วยค่ะ
ฮีโร่ผู้ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับความชั่วร้ายกัปตันเจ ไหนมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่ไหนไหนไหน
โอ้ยไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรอกค่ะกัปตันเจ
เอา
จัดการพวกชุดดำที่มาแอบตัดไม้โน่นเลยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอไหนไหนไหนอืมอย่างนี้ต้องจัดการเฮ้ย
ตัดให้หมดตัดให้หมดตัดให้หมด
เฮ้ยหยุดนะจะพวกลักลอบตัดไม้
ไงอยู่
เฮ้ยไปแล้วฮ่าคิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอหยุดนะ
ถึงกับต้องตัดต้นไม้กันเลยเหรอเนี่ย
คงเป็นเพราะว่ากิ่งไม้หมดเมืองแล้วแน่ๆเลย
งั้นคุณอาติ้งหน่องต้องกำลังลำบากแน่ๆเพราะไม่มีกิ่งไม้จะเสกน้ำมัน
เรารีบกลับไปที่ปั๊มกันเถอะ
โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วกิ่งไม้หมดอีกแล้วอะแล้วแบบเนี้ยฉันจะทำความดีได้ยังไงอะทำยังไงดีล่ะทำยังไงดี คงจะมีทางนี้ทางเดียวเท่านั้น
เอ๋คุณอาเขาจะทำอะไรอ่ะ แย่แล้ว เราต้องหาทางหยุดคุณอาติ้งหน่องแล้วล่ะ
เจ้าต้นไม้ฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้นะแต่ว่าตอนนี้ชาวเมืองกำลังต้องการน้ำมันเป็นอย่างมากฉันฉันขอโทษนะ อี อี เออทำไมมันยากอย่างนี้ แต่มันเป็นความจำเป็นลาก่อนเจ้าต้นไม้
หยุดนะ
อะ ว้าใครกันเนี่ย
ฉันเป็นตัวแทนจากเมืองเวทมนต์
ฮะเมืองเวทมนต์เหรอ
คุณเคยสัญญากับท่านพ่อมดเอาไว้ว่าจะไม่ตัดต้นไม้ใช่ไหมแต่เมื่อคุณผิดสัญญาฉันจึงมารับของวิเศษคืน
จริงสินะ ฉันทำผิดสัญญา ถ้าอย่างนั้นติ๊งโหน่งขอโทษ ติ๊งโหน่งผิดไปแล้ว
งั้นฉันไปแล้วนะ อ่ะได้โน้ตวิเศษมาแล้วล่ะ
อ่าในที่สุดก็ได้มาสักที
ติ๊งโหน่งผิดไปแล้วไม่น่าเลยผิดจริงๆผิดใหญ่เลยหวง
คุณอาติ๊งโหน่งร้องไห้ไม่หยุดเลย น่าสงสารจัง เอาโน้ตวิเศษไปคืนคุณอาติ๊งโหน่งกันเถอะนะ แล้วเราจะปล่อยให้น้ำท่วมเมืองอย่างนั้นเหรอ คืนโน้ตไปเถอะจ้า ไม่ได้หรอกพวกเธอคืนโน้ตวิเศษให้คุณอาติ๊งโหน่งผู้น่าสงสารไปเถอะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะ
ไม่ต้องคืนให้อาหรอกจ้า
คุณอาติ๊งโหน่ง
ฉันได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วล่ะขอบใจพวกเธอมากนะที่ช่วยฉันไม่ให้ทำผิดไปมากกว่านี้ที่ผ่านมาน่ะฉันคิดว่าการเสกน้ำมันอาจจะช่วยคนได้รู้ไหมแต่จริงๆแล้วฉันกลับทำร้ายต้นไม้ไปมากมายโดยไม่ได้ตั้งใจ ต่อไปนี้ฉันจะไม่เสกน้ำมันอีกแล้วล่ะ
คุณอาติ๊งโหน่ง
แล้วคุณอาติ๊งโหน่งจะไปเมืองเวทมนต์ได้ยังไงล่ะคะ
ฉันน่ะยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะไปเมืองเวทมนต์หรอกนะจ๊ะก็เหมือนที่พวกเธอเคยบอกกับฉันยังมีวิธีอีกมากมายที่จะทำความดีได้ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะจ๊ะยังมีความหวังอยู่เต็มเปี่ยมว่าสักวันหนึ่งประตูของเมืองเวทมนต์จะเปิดต้อนรับฉันเอง
คุณอาติ๊งโหน่ง
เก็บกระเป๋าเสร็จสักทีก็เหลือแค่เก็บกวาดสินะ อะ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 
ข่าวด่วนครับข่าวด่วนขณะนี้พายุอุรังอุตังที่คาดว่าจะพัดเข้าเมืองแองเจิลทาวน์ในวันพรุ่งนี้ได้เกิดเปลี่ยนใจอ่อนกำลังลงอย่างกระทันหันแล้วล่ะครับคาดว่าจะสลายตัวไปก่อนจะถึงเมืองแองเจิลทาวน์อย่างแน่นอนทีเดียวเชียวเลยนะครับขอให้ชาวเมืองที่กำลังเตรียมตัวอพยพเก็บข้าวเก็บของเข้าบ้านเข้าคอนโดได้ตามเดิมแล้วล่ะครับดีจังเลยนะครับบูฮูบูฮูบูฮู
ดีจังเลยนะในที่สุดพายุก็สลายตัวไป
แล้วก็ไม่ต้องอพยพไปไหนเย่
เอาเบรกหวัดดีจ้าเด็กๆ
อุ๊ยคุณอาติ๊งหน่งไปเอาไม้กวาดวิเศษมาจากไหนกันคะ
อ๋อนี่นะอยู่ดีๆนะสิไม้กวาดของฉันนะมันก็กลายเป็นไม้กวาดพิเศษขึ้นมาทีนี้นะฉันก็สามารถไปเมืองเวทมนต์ได้แล้วล่ะ
อ๋อดีจังเลยค่ะ
ฉันจะหาทางไปเมืองเวทมนต์นะแล้วก็หาวิธีผลิตไม้กวาดออกมาเยอะๆจะเอามาแจกให้ทุกคนใช้แทนน้ำมันดีไหมล่ะจ๊ะ
ทีนี้ก็ไม่ต้องตัดต้นไม้แล้ว
เมืองก็ไม่มีมลพิษด้วย สุดยอดไปเลยค่ะ
งั้นเด็กๆฉันไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
วิกฤตการณ์ตัดต้นไม้ในเมืองแองเจิลทาวน์ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีตอนนี้เหลือโน้ตวิเศษอีกเพียงตัวเดียวเท่านั้น Four Angies ของเราจะทำได้หรือเปล่าน้องๆต้องเอาใจช่วยด้วยนะคะ